โอเคค่ะ ก็มาถึงคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือของที่เจเปิดได้มานะคะ จาก อ่าเป็นของฟรีนะคะที่ได้มานะคะ ก็จะมีปีกนะคะ ก็เหมือนเซิร์ฟไทยของก็คือจะคล้ายเซิร์ฟไทยทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยอย่างเช่นแบบพวกปีกอ่าปีกเห็นไหมสัตว์สิบสี่วันพวกนี้ถ้าเรายังไม่ใช้เราเก็บไว้ก่อนได้นะคะ ถ้ายังเป็นสีแดงอยู่เนี่ยคือเรายังไม่ได้เปิดใช้งาน แล้วก็สมุด อี พี สิบล้านเออไม่ใช่สิบล้านสิอันนี้ห้าล้านห้าล้านเนี่ยได้ตอนเลเวลช่วงประมาณแปดเก้าสิบเจจำไม่ได้เมื่อกี้เจเปิดไปแล้วนะคะ อ่าแล้วก็จะมีพวกนี้เราสามารถกดดูได้นะเนี่ยได้สมุด เอ็กซ์ พี พวกนี้เราสามารถกดของมาได้เลยนะคะ ถ้าเรายังไม่ใช้ก็คืออย่างมือรูมเราไม่ใช้เราก็เก็บไว้ก่อน อย่างสมุด เอ็กซ์ พี เรายังไม่ใช้นะสมมติ อ่ะแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยเราก็กินได้เลยนะคะ กินให้แมนหลักกินได้เลย นี่ได้สิบ มีสิบเล่มห้าล้าน แล้วก็ยี่สิบเล่มหนึ่งล้านนะคะ แล้วก็ เบ็ดไลเซนนะคะ ถ้าเรายังไม่ใช้เก็บนะคะ scroll พวกนี้จริงๆมันมี trick ในการใช้ scroll นะ แต่เจยังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวค่อยค่อยสอนนะคะ ผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวค่อยบอกกันนะอ่ะอันนี้กล่องเลเวลร้อยนะคะ เนี่ยคือเปิดได้หมดเลย อันนี้จะเป็นฉายานะคะ กดกินไป บางคนฉายาอยู่ตรงไหน กดกินเข้าไปแล้วฉายานะคะ จะมาอยู่ที่นี่ ไปหัวข้อ My Info นะคะ เลือกหัวข้อที่สอง แล้วก็กดอันนี้ กดอันนี้นะคะ เห็นไหม กดนี่ กดเซตนะคะ มันจะมาอยู่ที่นี่ นี่เวลาใช้เราก็กดปุ๊บ แล้วก็กด apply จะมีเวลานะ อันนี้อย่างเนี้ยมันจะมีเวลา สามสิบ นาที เห็นไหมมันจะเขียนอยู่ เหมือนกันนะคะ ระบบก็คือจะเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ใช้นะคะ มีฉายาเยอะๆเนี่ย ถ้ากดแล้วไม่ขึ้นก็คือมาเลือกตรงนี้ฉายาสำคัญนะ ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ส่วนพวกเบสไลเซนเนี่ย ถ้าเรายังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน คุณพร้อมเมื่อไหร่คุณใช้มันจะนับนะ มันจะหมดนะคะ ของสมมติยังไม่ใช้ หกสิบ ก็ยังไม่ใช้นะคะ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้นะคะ เก้าสิบ มาได้ของอะเหมือนกันนะ กับ ช่วงแรกคือเราจะได้ของฟรีอยู่แล้วนะคะ จาก กิจกรรมอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยถ้าเรายังไม่ใช้คือเราเก็บเข้าไปได้เลย เนี่ยเก็บเข้าไปได้เลย อันไหนที่ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อนได้นะคะ วันที่เราพร้อมหรือเราว่างจริงๆอ่ะเราค่อยมาเปิด นะคะ ของมันจะยังไม่หายเนี่ยเจจะยังไม่ได้ใช้เลยนะพวกนี้ อันนี้แปดสิบ สังเกตว่าจะได้เบสไลเซนเยอะ บางคนจะกดกินหมดเลยเนี่ยมันเสียดายนะคะ วันไหนที่เราจะใช้วันไหนที่เราว่างเวลจริงๆอ่ะ เราค่อยมาใช้ก็ได้นะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ต้องกดกินหมดนะ อย่างพวกอาวุธเช่าเนี่ยเรากดเปิดดูได้ถ้าเรายังไม่ใช้เนี่ย เราก็ปิดไว้ก่อนอ่ะอันนี้เจจะยังไม่ใช้ หรือว่าถ้าเจใช้แล้วตอนนี้เจเวลหนึ่งร้อยแล้วเดี๋ยวเจจะใช้แล้ว เราค่อยมากดใช้ นะคะ ค่อยๆเปิดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องรีบแบบได้ฟรีมานะคะใครยังไม่ใช้ก็คือ เก็บเอาไว้ก่อน นะคะ มันยังไม่ต้องมันยังไม่ต้องใช้นะณเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะคะ อ่ะคุณยังไม่พร้อมคุณเก็บไว้ก่อนอ่ะอย่างเงี้ยเจจะใช้ร้อยเดี๋ยวเจจะใช้เลเวลร้อยนะคะ เป็น กล่องเลเวลร้อยอ่ะใช้เลเวลร้อยเจก็เปิดแค่เลเวลร้อยนะคะ มันก็จะได้สองอย่างพอได้สองอย่างเนี้ยเก็บไว้บ้าง อันนี้อะไร อันนี้เป็นอาวุธเจไม่ใช้อาวุธนะ เจจะใช้ ชุด เพราะว่าชุดเจยังไม่ได้เปลี่ยน นะคะ ชุดเจยังไม่ได้เปลี่ยนนะ อันนี้มันมีของที่ใส่อย่างเช่นพวกวัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของกิจกรรมนะคะ อันเนี้ยพวกวัวอะไรมันเป็นของกิจกรรมมันก็เลยแรงเจเลยใส่ชุดแค่เลเวลนี้นะคะ เพื่อมาเวล แต่จริงๆมันก็ใช้ได้แหละ เราแปดสิบเก้าสิบอะไรมันก็ใช้ได้ไปได้เรื่อยๆนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่เลยใส่เลย ของอันไหนเราไม่ใช้เราก็ ลบมันทิ้งไปนะคะ เพราะไงเดี๋ยวมันก็ยังมีของให้เช่าอีกมากมายนะที่เจจะมาพูดถึง อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็ลูกแก้วเมอร์อย่างที่เจแนะนำไปแล้ว ลูกแก้วเมอร์นะคะ มันก็ได้ลูกแก้วเมอร์มา ตัวไหนที่เราเริ่มจะไม่ใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาออกไปเลยนะคะ อย่างธนูเจไม่ใช้เจเอาออกนะคะ อ่ะตัวไหนไม่ใช้เอาออกไปเลย ตัวไหนไม่ใช้เอาออกไปเลยนะ อย่างพวกธนูเจจะไม่ใช้ นะคะ โอเค เจเอาออกนะ เจเอาออกไปละอ่ะพวกเมอร์ก็อย่างที่เจเคยแนะนำไปนะคะ เมอร์ก็เหมือนกันนะคะเขาแจกเหมือนกัน ซึ่งเจเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วว่า ถ้าเป็นเจเจก็จะเลือกกวนอูลงมานะคะ เลือกกวนอูหนึ่งนะคะ แล้วก็ลินอีกหนึ่งนะตอนนี้ และที่ตัวแรกที่เจเลือกมาก็คือขุนแผน ซึ่งเจเลือกมาไว้แล้วนะคะ เจก็จะเลือก สองตัวนี้มา แต่เจยังไม่ร้อยยี่สิบแนะนำว่าเลือกตอนร้อยยี่สิบเลเวลมันก็จะร้อยยี่สิบนะคะนี่เคยแนะนำไปฮาวาลังนะคะ buff โจมตีระยะไกลแล้วก็ มี buff แบบเวลาสามารถทำให้ตัวเองแบบเสียสละตัวเองแล้ว buff ให้เพื่อนๆได้ด้วย ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเอามานะคะ กวนอูนะคะ ต้องจำเป็นอยู่แล้ว เพราะเราต้องใช้ skill นี้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องเอามาอีกาเดียนนะคะ ตัวนี้ยังไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปทำ quest ตอนหลังก็ได้ ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ อันนี้ก็ไปทำ quest ได้แต่หายากอยู่นะคะ ตัวนี้จะหายากนิดนึงใครอยากจะได้เอามาก็มาได้เป็น buff คล้ายๆแทนมองได้นะคะ ตัวนี้นะคะมูฮินโดค่ะ มูฮินโดเนี่ยเป็นเมนเวทนะคะยังไม่ต้องใช้ก็ได้ตอนหลังไปใช้ตอนหลังก็ได้ เดี๋ยวได้ตอนหลังเราก็ทำ quest ได้นะคะ ลินต้องเอามานะคะ ลินมี skill โยน turn skill นี้เราต้องจำเป็นต้องใช้นะคะ อ่านี่ก็ทำ quest ตอนหลังได้เหมือนกันนะคะ เป็นแมนปืนใหญ่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอามา ตอนแรกยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ Necromancer ค่ะ ช่วงนี้ Necromancer จริงๆอ่ะ skill เนี้ยดีนะในใน เอ โอ เอ skill นี้ดี แต่ว่าคราวนี้เขาเหมือนเขาจะ nerf มันลงไปนะคะ ปกติมันจะโดน สอง ตัวตอนนี้มันจะโดนทีเดียวนะคะ ก็ยังไม่ต้องใช้ค่ะ Necromancer เดี๋ยวก็มีกิจกรรมได้มาอยู่แล้ว ยังไงเราก็ไม่ต้องใช้นะ เพราะเป็นเมอร์ที่ไม่ได้ถึกอะไรมากมาย Valkyrie เราไปทำ quest ตอนหลังก็ได้ Valkyrie เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีพวกกิจกรรมด้วยตอนหลัง น่าจะมีอยู่แล้วสปาร์ตันทำ quest ได้นะคะ Pirate ทำ quest guild ได้นะคะ ก็ยังไม่ต้องใช้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเราชอบตัวไหนเราเอาตัวนั้นมาเจเนเซอรี่ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็หมีหมีก็เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้ว ยังไม่จำเป็นต้องยังไม่จำเป็นต้องเอามาใช้นะคะ โอดีนโอดีนก็ยังไม่จำเป็นนะคะเซนทอเป็นเมอร์ระดับสูงนะคะ ก็ ไม่จำเป็นค่ะถูกแล้วนะ ไม่จำเป็นเนี่ยต้องเอามาใช้นะคะเมอร์กิต้าก็ยังไม่จำเป็นค่ะอ่ะคุณแผนจำเป็นต้องเอาอยู่แล้วนะคะ buff นี่อันนี้ buff ให้กับตัวหลักเรานะคะ boost นะคะ เป็น mood ให้กับตัวหลักเป็นเกี่ยวกับตัวเวทนะคะ แล้วก็ skill ใบอันนี้ใบ ใบแมนนะคะ แล้วก็ใบพวกเวทได้นะคะ ต้องเอามานะคะ อันนี้ดีนะคะ skill นี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่จำเป็นนะคะ ส่วนมากก็แค่มาเอามาใบซะส่วนเยอะส่วนใหญ่อ่ะ แล้วก็ตัวนี้แก้ stun นะคะ Punisher นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องใช้ ที่จำเป็นก็คือคุณแผนต้องเอามาแน่นอนกวนอูต้องเอามาแน่นอน ลินต้องเอามาแน่นอนสามตัวครบแล้วกับลูกแก้วฟรีนะคะ โอเคแล้วก็อีก skill หนึ่งที่เจจะแนะนำไปทำก็คือ มันเป็น skill นะ อ่ะ จะไปที่บาซ่านะคะ นี่ไปที่บาซ่าว่าไปที่โรมไปที่บาซ่านะ อันนี้จะบอก อันนี้ทำได้ตั้งแต่หกสิบไม่ยากนะคะ มันจะได้มันจะได้เป็นเหมือนแบบ เป็นสปาร์ตันนะเรียกสปาร์ตันมาถ้าใครเห็นนะ บางคนจะไม่รู้นะว่าทำจากไหนผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะ อ่ะแป๊บนึงนะคะ มาโรมทีไรค้างทุกทีเลย โอเคค่ะเดินได้แล้ว นี่นะคะ พอวางมาที่บาซ่าแล้วมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ นี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่ ตัวนี้คุยเลยนะคะ เขาจะให้เราไป ไปแบบว่าไปฝึกอะ่ะ เหมือนเป็นการฝึก แล้วแบบมันจะได้ item นี้มาเราจะกินแล้วมันจะได้ skill มาเพิ่มนะคะ ฝึกวิธีการฝึกก็คือมาที่ มาที่ tower นะคะ เลือกอันนี้เลือกหัวข้อนี้นะ เลือกไปปุ๊บ เลือกอันแรกนะคะ แล้วก็เลือกโคลอสเซียม อันนี้จะเป็น free league นะ เป็นการฝึกนะ ใครจะลองดูก็ได้ อ่ะ quest มาเลเวลหกสิบก็รับได้แล้ว จริงๆหกสิบก็มาทำได้เลยนะคะ อ่ะ เราไม่ต้องต่อสู้ก็ได้ อ่า นี่ เปิดแค่นี้ก็ได้ หรือใครจะสู้จนชนะก็ได้ นะคะ แต่เจจะไม่สู้ เพราะมัน quest มันสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกดหนีเลย อันที่สองเรากดหนีเลย กดหนีเสร็จนะคะ ก็ กดคุย จะได้ละ แล้วก็ quest สุดท้ายคือเขาจะให้เราไปใช้ skill นี้ skill นี้เห็นจากไหน เดี๋ยวเรากินเข้าไป อ่ากินเข้าไปเรียบร้อยนะคะ อ่าเขาเรียกกดใช้แหละ แต่เจเรียกกดกินนะคะ คราวนี้พอเราจะไปสู้อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสู้ เดี๋ยวเจขออนุญาต warp warp ไปนะคะ เดี๋ยวเจ warp ไปก่อนสักครู่หนึ่งนะ เจ warp ไปแล้วก็ warp ไปแล้วก็มาที่เดิมที่เก็บเลเวลนะคะ มาที่นี่ อ่า จะรู้ว่า skill ใช้ยังไง skill นะคะ skill อันนี้ นี่ นี่ skill อยู่นี่ กดตัว J เวลาใช้ ต้องให้มันเต็มหลอดก่อนนะ มันก็อยู่กับการต่อสู้เราเนี่ย มันจะเก็บไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเต็มหลอดเองนะคะ อ่า เดี๋ยวมันจะเต็มหลอดเดี๋ยวลองดู เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเรากดไป พอกดเนี้ยเรากด J มันจะใช้กด J หรือกดคลิกตรงนี้แล้วกดใช้ที่ มันกดใช้ได้เลยนะมันเป็น skill ที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะ ใช้ได้เลย แต่ว่าหลอดมันต้องเต็มเห็นไหมหลอดมันขึ้นมาแล้วนิดนึง อ่า ขึ้นอยู่กับการโจมตีของเราเห็นไหมขึ้นพุ่งขึ้นมาเมื่อกี้เด้งขึ้นมาเลยนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ใช้มันได้ โอเค อันนี้ก็สอนวิธีการใช้นะคะ เท่านี้แล้วก็พูดเรื่องจิปาถะคร่าวๆนะคะ ให้ฟัง งั้นก็คลิปนี้จะจบไว้ที่เลเวลเท่านี้นะคะ จนตรงนี้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ได้นะคะ แนะนำผู้เล่นใหม่เนาะ ก็มีอะไรก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ดูคลิปอื่นๆของเจด้วยนะ ฝากติดตามด้วย สวัสดีนะคะ